คุณยายปลูกใหม่เลยเนี่ยเดี๋ยวทหารมาซื้อทุกอาทิตย์เลย น้ำมันไม่ใช่ไฟฟ้า
ใช้น้ำมันครับตอนนี้
ครับเนี่ยไปสัมภาษณ์หน่อย ไปสัมภาษณ์หน่อยว่าทำยัง
มันอยู่สูง
อันนี้ทำไมจะทำบ้านบ่
ค่ะขาดงบประมาณขอหน่อยนะคะเลยค่ะ
ของเราไม่ตะบนทุกเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีคุณภาพความปลอดภัย ก็ให้คิดว่าเราจะผิดของไปให้ลูกหลานที่ มีประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปคืออายุยังอยู่ยาวสมมติผมพูดตรงๆนะ
ครับเรียบร้อยครับ
ครับ
เล็กเลยกิน
น้ำกินที่นาน